สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์นะครับ มาทุกวันนะครับมาทุกวันครับ ยังไม่มีวันไหนขาดนะครับช่วงหลังมานี่ยังไม่มีวันไหนขาดเลย นะครับ แต่ก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีบ้างนะครับที่ติดธุระนะฮะ ยกเว้นวันไหนติดธุระจริงๆนะฮะกลับมาไม่ทันอะไรประมาณนี้ นะครับเนาะ นะครับแต่ถ้าไม่ได้ติดธุระไปไหนนะครับมาตลอดมาทุกวัน นะครับยังไงแล้วก็ ผมก็พยายามนะครับหาพระ นะครับ หาพระ ในแต่ละวันเลยนะครับบางครั้งก็ได้เยอะ บางครั้งก็ได้น้อย วันนี้ถามว่าได้เยอะไหมวันนี้ได้เยอะฮะวันนี้ตีรวมมาเลยวันนี้ นะครับ แต่ถามว่า เป็นยังไงบ้างนะครับพระก็ส่วนใหญ่ก็ โอเคฮะยกเว้นพระเหรียญผมอาจจะไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ นะครับพระเหรียญอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็เล่นพวก พระกู่พระเก่าซะเป็นหลัก นะครับพระกู่พระเก่าซะเป็นหลักแต่ก็ คือบางครั้งนะครับในการเล่นเราก็ต้องเล่นให้เป็นทุกสายแหละ ถึงจะไม่เก่งก็ต้องรู้บ้างนะครับถึงจะไม่เก่งก็ต้องรู้บ้าง นะครับแล้วก็จำเป็นต้องเล่นให้เป็นทุกสาย นะครับ ก็ด้วย ตัวผมก็ จะพยายามนะครับจะพยายามหาพระ มาให้ท่านชมนะครับ แล้วก็จะพยายามมาบอกว่าพระอย่างนั้นอย่างนี้เขาเรียกว่าพระอะไรอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะ เพราะว่าพระ ในการสร้างวัตถุมงคลในประเทศเราเนี่ยนะครับในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก นะครับค่อนข้างเยอะมากสร้างทุกปีเลยนะฮะ <laughs> ฉะนั้นนะครับพระเครื่องมีเยอะมากนะครับพระเครื่องมีเยอะมากเราก็ค่อยๆศึกษาไป นะครับค่อยๆศึกษาไป นะครับเอาไหนมาดูกันนะครับผมได้อะไรมาบ้างพิมพ์พระเนื้อพระธรรมชาติความเก่า นะครับเป็นหลักอยู่แล้วนะครับในการดูพระ นะครับเป็นหลักอยู่แล้วในการดูพระ นะฮะอ่ะไหนมาดูกัน นะครับ ก็วันนี้ได้ของมาเยอะอยู่นะครับแต่ก็คงจะคุยกันไม่หมดหรอกนะครับก็คงจะได้คุยกันบางส่วน เนาะคงจะได้คุยกันบางส่วน องค์นี้ เป็นพิมพ์หายากฮะ นะครับ พระพวกนี้เขาเรียกว่าพระพิมพ์หายากละ นะครับอย่างนี้ก็ต้องตีทางปู่เผือก หลวงปู่เผือก นะครับ ก็ อย่างนี้เขาเรียกว่าพระสมเด็จ พิมพ์ลูกเทวดานะครับพวกนี้เป็นพิมพ์พิเศษหายาก หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับ นะฮะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับปลุกเสกนะฮะปี 2493 นะครับวัดบางด้วนนะครับออกวัดบางด้วนฮะหลวงปู่เผือกเป็นประธานนะครับเป็นประธานเลยฮะหลวงปู่เผือกเป็นประธานเลย นะครับแล้วก็ หลวงปู่เผือกก็ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ หรือบางทีเขาเรียกว่ารุ่นโบสถ์สะเทือนนั่นแหละ นะครับหลายๆท่านน่า จะเคยได้ยิน นะครับ ก็จะมี ในตอนนั้นมีการสร้างพระค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่นะครับเป็นพระผงนี่มีอยู่ประมาณสัก32พิมพ์ เหรียญ1พิมพ์แล้วก็พระกิ่ง1พิมพ์นะครับ นะฮะ ก็ ในการสร้างวัตถุมงคลวัดบางด้วนจังหวัดสมุทรปราการเมื่อปี 2493 นะครับเป็นการเขาเรียกว่าไงนะ เป็นพระเครื่องที่มีการปลุกเสกนะครับถือว่ายิ่งใหญ่นะฮะระดมเกจิสายเมืองปากน้ำเอาไว้เยอะมาก นะครับ ที่ดังๆตอนนั้นก็มีใครละฮะมีหลวงปู่เผือกนะฮะจริงๆดังเยอะดังเยอะแต่ก็ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างมาสัก 3-4 ท่านนะครับก็จะมีหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว นะครับหลวงพ่อบุตร นะครับวัดใหญ่บางปรากฏนะครับ หลวงพ่อเผยนะฮะวัดบางยาแพรกนะครับ แล้วก็เกจิอีกหลายๆท่านนะครับ ก็จะมีเนื้อผงอยู่32พิมพ์ นะครับมีเนื้อผงอยู่32พิมพ์ เหรียญ1พิมพ์แล้วก็พระกิ่ง1พิมพ์นะครับ ก็จำนวนในการสร้างก็ถือว่าไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นหรอกฮะ นะครับมวลสารที่มาสร้างนะฮะถ้าเป็นเนื้อผงเนี่ยนะฮะก็จะมีส่วนผสมของสมเด็จวัดระฆัง นะครับส่วนผสมของสมเด็จวัดบางขุนพรหมแล้วก็ ส่วนผสมของพระผงวัดสามเปิ้มนะครับแล้วก็ ผงหลวงพ่อทองวัดลาดโยธานะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วท่านเป็น ศิษย์เอกเลยก็ว่าได้ของหลวงพ่อทองราชโยธาหลวงพ่อทองราชโยธานะครับเป็นศิษย์รุ่นน้องของสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีนะครับถ้าเราไล่เรียงกลับไป นะครับฉะนั้นหลวงพ่อทองเนี่ยนะฮะท่านจะได้ผงวิเศษมาจากสมเด็จพระจารย์โตด้วยนะฮะ นะครับเนาะนะครับแล้วก็ ผงพุทธคุณของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเองนะครับที่เอามาเป็นมวลสาร นะครับ ก็ปัจจุบันนะฮะพระผงของวัดบางด้วนนั้นในวงการนะครับถือว่าเป็นพระยุคแรกๆของหลวงปู่เผือกก็ว่าได้ นะครับที่ผู้จัดสร้างนั่นก็คือ ถ้าเจ้าอาวาสวัดบางด้วนตอนนั้นจะเป็นพระอาจารย์สมุทรทองดี นะครับโดยมีหลวงปู่เผือกนะเป็นประธานนะฮะแล้วก็ปลุกเสก นะครับแล้วก็จะมีพระเกจิสายทางสมุทรปราการนะครับอีกหลายๆท่านนะครับมาร่วมปลุกเสกเนาะ นะครับแต่ต่อเวลาในการปลุกเสกนะฮะนะครับวัตถุมงคลก็จะมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวนะครับ บางทีก็กระเด็นกระดอนนะครับปลิวกันให้ว่อนเลยว่างั้น นะครับ ก็จะมีเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าดังฟ้าร้องฟ้าผ่าฟ้าร้องคืนตลอดเวลานะฮะที่เขาเรียกว่ารุ่นฟ้าผ่า นะครับหรือรุ่นโบกสะเทือนนะฮะ นะครับ ก็บางอย่างถ้าเราเป็นคนที่ถือว่าเราชอบใช้พุทธคุณผมว่าพระพวกนี้ นะครับเป็นพระที่น่าใช้นะแล้วพิมพ์นี้เป็นพิมพ์พิเศษหายากนะฮะ นะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์พิเศษด้วยนะครับวัดบางด้วนนะครับปี2493หลวงปู่เผือกเสกนะครับเขาเรียกว่าสมเด็จพิมพ์ลุกขเทวดา โอ้พระดูง่ายๆเลยฮะพระดูง่ายๆเลย สวยมากนะครับพระสวยๆ นะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ นะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นะครับองค์นี้เป็นงานเลี่ยมเงิน หลวงพ่อพรหมท่านเป็นเกจิที่ค่อนข้างที่จะเก่งอยู่แล้วนะฮะพระเครื่องของท่านนี่สร้างเยอะ นะครับพระเครื่องของท่านนี่สร้างเยอะรุ่นไหนรุ่นไหนก็เล่นแพงหมดเลยหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย นะครับฉะนั้นนะครับสายเหนียวนี่พลาดไม่ได้แล้วหลวงพ่อพรหมเนี่ยนะครับองค์นี้เป็นงานเลี่ยมเงินนะครับองค์นี้เป็นงานเลี่ยมเงิน นะครับผมว่าวัตถุมงคลของท่านนี่เป็นอะไรที่น่าใช้ นะครับเป็นอะไรที่น่าใช้นะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ นะครับแต่ก็ธรรมดาฮะนะครับราคาก็ค่อนข้างที่จะมีราคา แรงอยู่บ้างนะครับถ้าเราไปเช่ากับ ผู้ที่เขาเป็น มีความรู้แล้วก็อาจจะเปิดราคาแพงบ้างนะครับแต่ถ้าเราพอจะมีความรู้ในการดูเราก็ลองหาของดูครับอาจจะราคาก็พอสามารถที่จะหยิบต้องได้ก็มี นะครับนะแต่ก็ อย่างว่าแล้วครับเอาที่สบายใจแหละเอาที่สบายใจเราสบายใจแบบไหนแล้วก็เอาแบบนั้น นะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นะครับก็สวยดีนะสวยดี นะครับ องค์นี้ ก็เป็นงานเลี่ยมเงินอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวด นะครับหลวงปู่ทวดหลังตัวหนังสือนะครับหลวงปู่ทวดหลังตัวหนังสือเนื้อทองแดง นะครับหลวงปู่ทวดนะฮะคือพระนิรันตรายนะครับไม่มีอันตรายใดๆมาแผ่วพานเราได้นะครับพระหลวงปู่ทวด นะครับฉะนั้นนะครับหลวงปู่ทวดนี่สร้างหลายวัด นะครับสร้างหลายวัด สร้างหลายปี นะครับแต่ที่ดังๆเนี่ยก็จะเป็น ถ้าเนื้อว่านก็จะเป็นทางวัด97นะครับวัด97ก็จะเล่นกันแพงหน่อย นะครับวัดช้าง97หลวงปู่ทิมนะครับวัดช้างให้นะฮะจังหวัดปัตตานีนะครับ แล้วก็มีการสร้างรุ่นต่อๆมานะครับสร้างรุ่นต่อๆกันมานะครับอีกหลายๆรุ่นนะครับ อีกหลายๆรุ่นอีกหลายๆวัดด้วยนะฮะในการสร้างพระเครื่องหลวงปู่ทวดนี่ นะครับถ้ารุ่นไหนแพงๆเราสู้ไม่ไหวแล้วก็เล่นรุ่นเถิบลงไปครับแล้วก็เล่นรุ่นเถิบลงไป นะครับรุ่นที่เราคิดว่าเราสู้ราคาไหวอะไรประมาณนี้ นะครับเนาะพระหลวงปู่ทวดคือพระนิรันตรายนะครับไม่มีอันตรายใดๆมาแผ่วพานเราได้นะฮะ หลวงปู่ทวดหลังตัวหนังสือ นะครับเลี่ยมเงินฮะเลี่ยมเงินพร้อมใช้ <coughs> นี่เป็นกะลาแกะกะลานี่ผมก็ให้ดูบ่อยอยู่ นะครับกะลานี่ผมก็ให้ดูบ่อยอยู่ นะครับกะลาแกะนะครับถ้าเป็นศิลป์แบบนี้นะครับก็คงต้องตีลงทางหลวงพ่อปิ่น นะครับหลวงพ่อปิ่นวัดศรีสะทองนะครับกะลาเนี่ยนะครับพุทธคุณทางไหนฮะกะลาเนี่ย พุทธคุณนะครับเสริมดวงหนุนดวงครับกับร้ายกลายเป็นดีนะครับคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด นะครับ ทำไมถึงคงกระพันฮะ นะครับราหูกะลาแกะเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าพระราหูเนี่ยนะครับดื่มน้ำอมฤต นะครับดื่มน้ำอมฤตนะครับพระอาทิตย์กับพระจันทร์นะครับแอบไปเห็นก็เลยไปฟ้องพระนารายณ์นะครับพระนารายณ์โมโหมากนะครับเฟี้ยงจากออกไปเลยฮะ โดนพระราหูขาดครึ่งเลย แต่พระราหูไม่ตายนะครับ เนื่องจากพระราหูนะฮะได้ดื่มน้ำอมฤตเข้าไปนะครับ ก็เลยเป็นเหตุให้พระราหูเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะโมโหพระจันทร์กับพระอาทิตย์นะครับเห็นไม่ได้เลยเห็นต้องเอามาจับก็ต้องเอามาอมเอามากินเอามาเล่นเอามาอะไรตลอดเลย นะครับเห็นไหมฮะเวลาบางทีเขา กินเดือนกินพระอาทิตย์นะฮะ นะครับ จันทรุปราคาสุริยุปราคาอะไรประมาณนั้นแหละ นะครับเนาะนะครับนี่เป็นของ หลวงพ่อปิ่นนะครับถ้าศิลป์อย่างนี้ตีทางหลวงพ่อปิ่นนะฮะหลวงพ่อปิ่นวัดศรีสาทองฮะนะครับ หลวงพ่อปิ่นนี่ก็เล่นมีราคาอยู่นะครับถ้าหาหลวงพ่อน้อยลำบากนะครับเราก็เล่นหลวงพ่อปิ่นเอา นะครับสวยดี นะครับ เพราะว่าบางทีหลวงพ่อน้อยก็ราคาค่อนข้างที่จะแรง นะฮะหลวงพ่อน้อยก็ราคาที่ค่อนข้างที่จะแรงฉะนั้นเราก็เล่นเถิบลงมาฮะเราเล่นเถิบลงมานะครับองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้เป็นเนื้อแดงนะฮะ นะครับเนื้อแดงปกติไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่เนื้อแดงปกติได้แต่เนื้อดำกับเนื้อขาว นะครับวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับหลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับปี06นะครับถ้าเนื้อแดงนี่ก็ผสมว่านสบู่เลือดนะครับเนื้อขาวก็ผงพุทธคุณนะครับถ้าเนื้อดำนี่ก็ผสมผงใบลาน นะครับถามว่าต่างกันยังไงฮะจริงๆก็เหมือนกันนะครับพุทธคุณถ้าผสมว่านสบู่เลือดก็เพิ่มเข้ามาเกี่ยวกับด้านคงกระพันชาตรีนะครับ ถ้าผสมผงใบลานก็เด่นเพิ่มเข้าไปเกี่ยวกับทางด้านเมตตามหานิยม นะครับเนาะแต่มวลสารหลักๆก็มีผงพุทธคุณไอ้นี่อยู่แล้วนะครับห้อยวัดปราสาทบุญญาวาสก็เปรียบเสมือนได้ห้อยสมเด็จวัดบางขุนพรหม นะครับเพราะว่าสมเด็จบางขุนพรหมแต่กุนะครับเมื่อปี 2500 เปิดกุจะเป็นทางการแล้วก็ได้มวลสารมาให้วัดปราสาท ทำเป็นมวลสารนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างเยอะนะครับเขาก็เลยบอกว่ามีวัดปราสาทห้อยก็เหมือนกับได้ห้อยสมเด็จบางขุนพรหมนั่นแหละ นะครับประมาณนั้นแหละ นะฮะ <coughs> วันนี้ผมก็ได้พระมาเยอะอยู่นะครับได้พระมาเยอะอยู่นะครับแต่ก็จะเล่าให้ฟังบางส่วน พญาเต่าเรือนนะครับพญาเต่าเรือนถ้าพิมพ์แบบนี้ตีทางหลวงพ่อเงิน นะครับถ้าพิมพ์แบบนี้นี่ตีทางหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พญาเต่าเรือนเนี่ยนะครับพุทธคุณทางไหนครับ นะครับพญาเต่าเรือนนี่พุทธคุณนะฮะ อายุยืนยาวเลยสุขภาพดีมีความสุขเลย นะครับเต่านี่อายุยืนยาวอยู่แล้วครับ นะครับแล้วยังเด่นเกี่ยวกับด้านเมตตาเมตตามหานิยม นะครับผมเคยเล่าให้ฟังกัน นะครับพญาเต่าเรือนเนี่ยนะฮะ นะครับชาติหนึ่งพระพุทธเจ้านะครับเคยเกิดเป็นพญาเต่าเรือนนะครับอยู่บนเกาะนู่นเลยนะฮะ ทีนี้มีชาวประมงนะครับชาวประมง พูดง่ายๆนะครับโดนพายุเรือแตกก็เลย ไปอยู่บนเกาะนะครับไปอยู่บนเกาะก็ไม่ได้มีอะไรกินนะครับหิวโซ นะครับ แล้วก็ พระพุทธเจ้าท่านเห็นนะครับณตอนนั้นท่านอยู่ใน รูปของพญาเต่าเรือนท่านก็เลยปีนขึ้นไปบนเขา นะครับแล้วก็กระโดดลงมานะชาวบ้านก็เลยได้เนื้อของพญาเต่าเรือนนะครับ เอามากินนะครับ นะฮะเอามากินนะครับเพื่อต่ออายุไปนะครับประมาณนั้นก็เลยไปเกี่ยวกับทางด้านเมตตามหานิยมด้วยพญาเต่าเรือน นะครับหลายหลายเกจิเอาเต่ามาทำเห็นไหมฮะนะครับแต่นี่เป็นพญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินนะครับถ้าพิมพ์แบบนี้หลวงพ่อเงิน นะครับเนื้อทองผสม นะฮะ ก็พระก็เขาเรียกว่าไงล่ะแต่ละอย่าง นะครับแต่ละอย่าง ก็จะแตกต่างกันไป นะครับองค์นี้นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน เนื้อดำๆนี่ก็คือ ดินกากยายักษ์ผสมว่าน นะครับดินกากยายักษ์ก็คือดินถ้ำดินวิเศษผสมว่าน108นะครับก็เลยเป็นหลวงปู่ทวดนะครับแต่ถ้าเป็นแร่ออกสีดำๆอะไรประมาณนี้ออกเทาๆดำๆนี่ก็ต้องตีทางพวกปี05อะไรประมาณนี้ นะครับเนาะพระนิรันตรายเหมือนกันหลวงปู่ทวดนะครับพระนิรันตรายนะครับ โอ้ได้พระมาเยอะนะครับบางทีได้เยอะก็ ถ้าพูดก็จะนานมากนะครับ นะแต่ก็จะให้อยู่ในเวลาที่สมมาภาควรนะฮะ นะครับสมเด็จนะครับสมเด็จตรงนี้ก็สวย นะครับถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ฐานคู่เลยนะครับฐานคู่ดูฐานชั้นสุดท้ายด้วยนะฮะฐานคู่กับฐานแซมเนี่ยบางทีแตกต่างกันนิดเดียว นะครับถ้าพิมพ์อย่างนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ฐานคู่ นะครับผมก็แจ้งไปแล้วว่าผมเคยเล่าให้ฟังแล้วพระสมเด็จเนี่ยนะฮะ นะครับในการเล่นพระสมเด็จเขามีหลายพิมพ์ มีหลายวัด นะครับฉะนั้นในการเล่นพระสมเด็จเนี่ยนะครับเรา หลายๆท่านนะฮะก็ต้องการที่จะ เล่นเกี่ยวกับ พิมพ์ใหญ่ นะครับต้องการเล่นเกี่ยวกับพิมพ์ใหญ่ นะครับ แต่ถ้าผมก็พูดตลอดเลยถ้าไม่มีพิมพ์ใหญ่ไม่มีพิมพ์ที่เขามีราคาแพงๆก็เล่นราคาพิมพ์ที่ลองราคาลดหลั่นกันลงมานะครับเล่นราคาลดหลั่นกันลงมานะครับเกจิถ้าเกิดไม่มีในยุคของเซนพุจารโตก็ เถิบลงมาฮะเถิบลงมาเล่น ไล่เรียงกันลงไปต่อ นะครับหลวงปู่นาคหลวงปู่หินหลวงปู่ลำพูพระครูสุพจน์โอ้ยมีเยอะแยะไปหมดนะครับถ้าอย่างนี้ก็ต้องตีธรรมขุมพรมนะครับพิมพ์บาขุมพรมพิมพ์ฐานคู่ นะครับบาขุมพรมพิมพ์ฐานคู่นะ ฮะ ก็สวยดีนะครับก็สวยดี ก็ เขาเรียกว่าไงนะครับพระสมเด็จเป็นพระที่ สุดยอดความปรารถนาของทุกท่านอยู่แล้วนะฮะ ฉะนั้นเรื่องสมเด็จก็ ดูให้ดีนะครับเพราะว่าสมเด็จมีหลายยุคนะครับสมเด็จมีหลายยุค นะครับ <coughs> ประมาณนั้นละฮะพระนะครับประมาณนั้น เพราะว่าวันนี้ได้พระมาค่อนข้างที่จะหลายองค์นะครับบางทีก็อาจจะหยิบให้ดูได้ไม่หมดนะครับแต่ก็จะหยิบให้ดูบางส่วน นะครับถ้าอย่างนี้นะฮะถ้าอย่างนี้นี่เป็นเขาเรียกว่า พระม้วนนะครับเขาเรียกว่าม้วนนี่เป็นของทางครูบากฤษณะ นะครับพวกนี้เป็นเนื้อก้นโคกครูบากฤษณะเนี่ยนะครับท่านเด่นทางไหนฮะด้านเมตตามหานิยมโชคลาภนะครูบากฤษณะ นะครับท่านเด่นทางเมตตามหานิยมโชคลาภนะครับ วันนี้ก็คงจะเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมก็ใช้เวลามาพอสมควรละ นะครับ พรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ดีกว่า นะครับพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ก็ <coughs> ผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟังนะฮะ นะครับผิดพลาดอย่างไรนะครับเซียนตัวใหญ่นะครับ ต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะฮะ ผมต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านนะครับที่กด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ผม นะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปเท่านี้ก่อนนะครับ สุขภาพดีมีความสุขนะครับเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับกดให้ผมด้วยนะฮะ นะครับกดครั้งเดียวพอนะครับไม่ต้องกดหลายครั้งนะครับกดครั้งเดียวก็พอถ้ากดแล้วก็แล้วไปฮะนะครับไม่ต้องกดหลายครั้ง นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เหมือนเดิมนะฮะนะครับเนาะคลิปนี้เซียนตัวใหญ่ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอผมใหม่ขอขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ